เรื่องสัญญาณ NT เปิดก่อน จะเหนือโลก หรือเหนือเมฆ จะใต้ดิน หรือใต้น้ำ NT ปล่อยสัญญาณไม่มีวันหยุด สัญญาณแห่งการอนุรักษ์ สัญญาณการเติบโตทางธุรกิจ สัญญาณการเรียนรู้ สัญญาณชีวิต สัญญาณใจของคนไทยทั้งชาติ สัญญาณความปลอดภัย สัญญาณความสนุก
อยู่ไหนนะ
สัญญาณความรัก ขอไปอยู่ในใจเธอด้วยได้ปะ NT พร้อมเชื่อมต่ออนาคตคนไทยไม่สิ้นสุด NT โทรคมนาคมแห่งชาติ